ในห้วงเวลานี้นะคะเรายังอยู่ในการทำสงครามกับโควิด -19 นะคะทำให้ทุกภาคส่วนนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันล่าสุดเป็นโลตัสนะคะที่มีการประกาศลดราคาสินค้าครั้งใหญ่เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้บริโภคนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็จะมีการนำเงินบริจาคเนี่ยนะคะสนับสนุนบุคลากรด่านหน้าและช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยค่ะ นายสมพงษ์รุ่งนิรัตใสนะคะ ประธานคณะผู้บริหารธุรกิจโลตัสประเทศไทยบอกว่าจากผลกระทบด้านเศรษฐกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยส่งผลให้ลูกค้าและประชาชนต้องรัดเข็มขัดเนื่องจากว่าครอบครัวมีรายได้ลดลงโลตัสจึงได้ร่วมมือกับ 40 บริษัทชั้นนำของประเทศไทยทั้งผู้ผลิตสินค้าแบรนด์ดังร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าในพื้นที่ศูนย์การค้ามีการจัดแคมเปญที่ชื่อว่ารวมพลังลดใหญ่พาไทยฝ่าวิกฤตนะคะก็จะเป็นลักษณะของการลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคจะครอบคลุมทุกหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดนะคะอาหารแห้งเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ของใช้ในบ้านเสื้อผ้ารวมๆแล้วเนี่ยนะผู้ชมกว่า 400 รายการด้วยกันนะคะราคาที่ลดสูงสุดเนี่ยโอ้โหคุณแม่บ้านหลายคนอาจจะดีใจเลยนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
60% ค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โฮ
มันมาก 50% นี่ก็คือแม่บ้านหลายคนบอกเอามือทาบอกแล้วนะ
อืม โอ้
คือนี่มันเกิน 50 60% ค่ะพี่แจ๊ค
แล้วเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ เนี่ยเราต้องใช้ต้องกินนะคะถือว่าเป็นโอกาสดีจริงๆแล้วก็เริ่มวันนี้เลยคุณแม่บ้านตอนนี้ชมรายการให้จบก่อนนะคะค่อยไปเขาเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ23
ครับ
กันยายนถึง 24 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะมีเวลาร่วมๆเดือนทีเดียวสำหรับบริษัทที่ได้มีการร่วมกันแสดงเจตนารมณ์นะคะผ่านการประชุมทางออนไลน์เพื่อที่จะยืนยันความร่วมมือในแคมเปญนี้ก็ประกอบด้วยเจ้าภาพอย่างโลตัสนะคะแล้วก็บริษัทเบเบ้โฟนเบอร์รี่ยุคเกอร์บุญรอดบีควิกคอนเกตปาล์มโอลีฟ CP เมจิ CPF Daily Plus Dairy Queen นะคะ DSG Dunkin' Donuts แว่นท็อปเจริญเป็นต้นนะคะซึ่งนอกจากจะร่วมกันลดราคาสินค้าแล้วยังรวมพลังโลตัสแล้วก็พันธมิตรเนี่ยนะคะนำเงินนะคะไปมอบเงินบริจาคให้กับมูลนิธิที่เขาสนับสนุนบุคลากรด่านหน้าแล้วก็ผู้ป่วยโควิด -19 อีกด้วยมันต้องแบบนี้นะคะไม่ใช่ทำธุรกิจอย่างเดียวเรื่องของ CSR นะคะหรือว่าความรับผิดชอบต่อสังคมก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะ